สวัสดีครับ ตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันเลยครับผม
ลมเอ้ยลมพองใจน้องสิคิดฮอดอ้ายบ่น้อ สิ่งที่ฮักอ้ายยังท่ายังรอลานางอยู่ข้างเก่า ใจเสวยน้ำห้อยทางเจ้าบ่จากลางไปเฮ็ดจั่งใดก็อยู่บ่ได้ยอมสิตายแต่นำเจ้ามันอวสานแล้วสำหรับสองเฮาความเก่ามาคราวหลัง จักเป็นหยังมันยังคิดฮอดอยู่บ่เซา ภาพเก่าๆมันยังคงเตือนอยู่ในใจ จักสิเฮ็ดจั่งใด คิดฮอดหลายคน ดี หากบทเพลงนี้มันดังออกไปเจ้าได้ฟังลาขึ้นไปแทนใจของอ้ายที่ยังคิดฮอดหลาย ทุกคืนอยากสิกอดใจอ้ายอาวรณ์ หอมแต่น้ำอีหลาบ่แก้มตาลาของฮักอ้ายให้ลมพัดไว้ใจเจ้าคืนให้เจ้าขึ้นมาได้บ่มื้อคืนอ้ายบ่ฮู้ว่าสิอยู่จั่งใด คันบ่มีเจ้าภาพถ่ายเจ้านั้นสิจากแล้วได้ไปไปกลับมาได้บ่อ้ายยังรออยู่ จักเป็นหยังมันยังคิดฮอดอยู่บ่เซา ภาพเก่าๆมันยังคงเตือนอยู่ในใจ จักสิเฮ็ดจั่งใด คิดฮอดหลายคน ดี หากบทเพลงนี้มันดังออกไปเจ้าได้ฟังลาขึ้นไปแทนใจของอ้ายที่ยังคิดฮอดหลาย ทุกคืนอยากสิกอดใจอ้ายอาวรณ์ หอมแต่น้ำอีหลา ทำแนวมาบ่ฮักอ้ายให้ลมพัดหัวใจเจ้าให้เจ้าขึ้นมาได้บ่มื้อนี้อ้ายบ่ฮู้ว่าสิอยู่จั่งใด คันบ่มีเจ้าอยู่ข้างกายใจมันสิขาดแล้วใดไปอยู่ไสให้กลับมาได้บ่ ชีวิตมันแล่นบ่ไหวให้เจ้าได้ฟังเวลาของใจที่ใจของอ้ายที่ยังคิดฮอดหลาย มื้อนี้ไม่อยากสินอกใจอ้ายยังอาวรณ์ให้นอนแต่นอนอยากแลนมาบ่ฮักอ้ายให้ลมพัดหัวใจเจ้าให้เจ้าขึ้นมาได้บ่มื้อนี้อ้ายบ่ฮู้ว่าสิอยู่จั่งใด คันบ่มีเจ้าอยู่ข้างกายใจมันสิขาดแล้วใดไปอยู่ไสให้กลับมาได้บ่อ้ายยังรออยู่ตรงนี้ เจ้าอยู่ไสให้กลับมาได้บ่ อ้ายผู้นี้ยังรอเจ้าอ่วยคืน
สวัสดีครับอ่วยคืนนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับให้ใช้คาโป้ครับที่ช่องที่ห้าได้เลยนะครับ วันนี้จะพามาเล่นแบบไม่ใช้คาโป้เป็นคีย์ไม่ตรงตามต้นฉบับนะครับเป็นคีย์ต่ำๆคีย์ C คอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับก็พามาตีคอร์ดสองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับผมสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันมันจะเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับตอนตีลงขึ้นก็คือเตรียมที่จะเปลี่ยนคอร์ดใหม่นั่นเองนะครับอ่ะเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดพร้อมเปลี่ยนคอร์ดไปพร้อมๆกันนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงอ่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับผมตีคอร์ดประมาณนี้ครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดนะครับมันจะเป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงประมาณนี้นะครับอ่าฝึกนับตีคอร์ดพร้อมเปลี่ยนคอร์ดไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็ใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับ สำหรับผมครับวุธ กีต้าร์มิวสิคก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ